เรกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดถูกใจบวกผู้ติดตามในแฟนเพจ a c e b o o k กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วค่ะสําหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะก่อข้อมูลตามนี้เลยค่ะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ้งข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะก็ไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail นะคะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญ,ญาตกลับออกไปค่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะก็จะมี Facebook นะคะมี Tik t o อกมี IG มี YouTube มีทวนะิตเตอร์เนาะแล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจนะคะแล้วก็บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะอ่านดูได้เลยนะคะต้องการอันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลย หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตรงคาอธิบายตรงนี้ค่ะจะเป็นคําอธิบายของบริการที่เราเลือกมาเนาะก็สามารถอ่านดูกันได้เลยนะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะเปิดเพจของเราขึ้นมาเลยค่ะแล้วก,กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แทบเลยแล้วก็ใส่จำนวนค่ะวันนี้ก็จะเพิ่ม100นะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่นะคะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะก็เติมคั้นต่ํา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน5 0,000บาทต่อครั้งรับโบนัสทันที5%เนะคะเมื่อเติม1,000บาทขึ้นไปด้วยนะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสกแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อบาทนะคะสูงสุดไม่เกิน5 0,000บาทต่อครั้งรับโบน,นัสทันที5%ซค่ะมาเติม500อบาทขึ้นไปนะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปะคะ่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทําการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเรา,เาที่ทําการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะคะสําหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,ยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ order, ข้า้งหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นําภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมน,นูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนเราสนใจแล้วก็ได้เข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับตัราคอมมิชชั่นอีก3%ด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่เ facebook ของเรากันนะคะไปดูเพจของเราเนาะตอนนี้นะคะยอดถูกใจอยู่ที่74นะคะยอดผู้ติดตามอยู่ที่77คนเนาะเดี๋ยวเราก็จะขอลีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอดถูกใจก็ขึ้นมาเป็น174ยอดผู้ติดตามจาก77ก็ขึ้นไป177กันแล้วค่ะก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปไม่ถึง2-3นาทีเองนะคะยอดก็ขึ้นมาให้เราแล้วนะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้กันดูได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจเดี๋วได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถที่เข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผู้ผิดประการได้ไปหรือมีสิ่งรบกวนก็ขออภัยไว้หาที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปนะคะ่ะสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ